มาดูเรื่องของปัญหางูกินหางคุณผู้ชมแต่ไม่ใช่งูนะฮะเป็นเรื่องของกุ้งครับคือผลผลิตกุ้งภายในประเทศเนี่ยมันลดลงจากโรคตายด่วนหรือว่าโรค อี เอ็ม เอส แล้วก็โรคอื่นๆนะครับภาครัฐก็แก้ปัญหาด้วยการนำเข้ากุ้งมาจากเอกวาดอร์แล้วก็อินเดียเพื่อรักษาตลาดไว้ทีนี้พอนำเข้ากุ้งเข้ามาเนี่ยทางด้านสมาคมเลี้ยงกุ้งเขาก็มองว่ามันก็จะทำให้เกิดปัญหาราคากุ้งในประเทศตกต่ำแล้วก็อาจจะมีโรคแฝงเข้ามาอีกวันนี้นายกสมาคมกุ้งไทยก็เลยไปยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีเรียกร้องขอให้สินค้ากุ้งเป็นวาระแห่งชาติแล้วก็ให้ทบทวนนโยบายการนำเข้ากุ้งจากเอกวาดอร์แล้วก็อินเดียครับ โดยวันนี้นายเอกพจน์ยอดพินิจนะครับนายกสมาคมกุ้งไทยได้นำตัวแทนเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งกว่า ยี่สิบ คน เข้ายื่นจดหมายเปิดผนึกถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ก็มีนายสมหมายเอี่ยมสะอาดข้าราชการการเมืองประจำประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเป็นผู้มารับเรื่องนะ ทางด้านสมาคมกุ้งไทยเนี่ยนายกสมาคมเขาบอกว่ายื่นไปสามข้อเรียกร้องด้วยกันวันนี้อันแรกก็คือขอให้สินค้ากุ้งเป็นวาระแห่งชาติคือเขาอยากจะเห็นรัฐบาลให้ความสำคัญกับการผลิตกุ้งในประเทศเพื่อส่งออกให้ได้ตามเป้าหมายที่ สี่แสน ตันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือปีหน้า คือเขาเท้าความว่ากุ้งเนี่ยเคยเป็นสินค้าส่งออกที่ทำรายได้เข้าประเทศไทยถึงปีละกว่า หนึ่งแสน ล้านบาทนะครับแต่ต่อมาเนี่ยเราเจอกับปัญหาโรค อี เอ็ม เอส แล้วก็โรคอื่นๆตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผลผลิตกุ้งเนี่ยต่ำลงไปอยู่ที่กว่า สามแสน ตันเท่านั้นจาก สี่แสน กว่าตันก่อนหน้านี้ที่เป็นเป้าหมายปีหน้า แล้วปี ห้าสาม เนี่ยเคยผลิตได้ถึง หกแสนสี่หมื่น ตันนะ จากที่ตกต่ำมาตั้งแต่ปลายปี ห้าสี่ ก็เท่ากับว่า สิบ ปีแล้วจึงเท่ากับว่าไทยเราสูญเสียโอกาสรายได้ไปแล้วกว่า ห้าแสน ล้านบาท ส่วนข้อเรียกร้องที่สองก็คืออยากจะให้จัดสรรงบประมาณแล้วก็บุคลากรให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเต็มที่เพื่อศึกษาวิจัยแล้วก็ดำเนินการแก้ปัญหาโรคให้มันสำเร็จไป ข้อเรียกร้องที่สามก็คืออยากจะให้สินค้ากุ้งเป็นสินค้าสำคัญของประเทศที่จำเป็นต้องได้รับการปกป้องดูแลอย่างเข้มแข็งจากภาครัฐโดยมองว่าการที่นำเข้ากุ้งจากต่างประเทศมาเนี่ยมันเป็นเรื่องอ่อนไหวอาจจะสร้างความเสียหายต่อภาพลักษณ์แบรนด์สินค้ากุ้งไทยรวมถึงความเชื่อมั่นในสินค้ากุ้งไทยของผู้นำเข้าและผู้บริโภคที่สำคัญเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบต่อเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งภายในประเทศไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคากุ้งภายในประเทศแล้วก็กลัวว่ามันจะมีโรคแฝงมากับกุ้งนำเข้าด้วยครับ